อร่อยวันนี้แกงอ่อม อ่อมหมู ใส่ผักหลากชนิด ยอดฟักทอง ผักชีลาว ใบมะกรูด ต้นหอมสด กะหล่ำ เห็ดตามชอบ หอมแดง ดอกหอม มะเขือเปราะ ตั้งน้ำให้เดือด ใส่พริกแกงลงไป ใส่ใบมะกรูด ใส่ยอดฟักทอง ใส่กะหล่ำ ใส่ต้นหอมสดลงไป ใส่โคนผักชีลาว ตามด้วยดอกหอม ตามด้วยเห็ด มะเขือเปราะ หอมแดง ที่ขาดไม่ได้ ใส่เนื้อหมูหั่นลงไปจ้า ปรุงรสตามชอบ เมนูเด็ดที่ขาดไม่ได้ อย่าลืมใส่ข้าวคั่วนะคะทุกคน ตามด้วยผักอีตู่หรือว่าใบนางรักจ้า เสร็จแล้วค่ะ เมนูอร่อยวันนี้ แกงอ่อมหมูสารพัดผักจ้า มากินด้วยกันนะคะทุกคน แซ่บๆ จ้า